ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญเผาซากสิ้นสาบสูญ แต่ความดีมีอยู่คู่ค้ำคูณ เหมือนเทิดทูนแทนซากที่จากไป ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคล่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือกรรมดี กราบนมัสการ ท่านพระมหาวิรศักดิ์อาภัสโรเจ้าอาวาสวัดแจ้งประธานสงฆ์กราบนมัสการพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงครับ เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับกระผมนายสุทธิพงษ์เกียรติเจริญกุลปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ ที่กลุ่มงานบริหารทั่วไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีพระราชทานเพลิงคุณพ่อเหลาโสดามรรคผู้วายชน ณ ฌาปนสถานวัดแจ้งตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามกำหนดการในหมายรับสั่งสำนักพระราชวังเวลา สิบหกนาฬิกา บัดนี้พร้อมแล้วที่จะนำท่านเข้าสู่พิธีการครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก่อนอื่นนั้นทางคณะเจ้าภาพขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนับถือตลอดจนญาติมิตรทุกท่าน ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลนำพวงหรีดมาเพื่อเคารพศพ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล ตลอดจนได้กรุณาแนะนำช่วยเหลืออำนวยความสะดวกและให้เกียรติมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิง คุณพ่อเหลาโสดามรรคผู้วายชนในวาระสุดท้าย เจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีจิตเป็นอย่างยิ่งขออานิสงส์ผลบุญนี้ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับธรรมดามนุษย์ทุกคนเมื่อคราวถึงสิ้นชีวิตแล้วสรีระร่างกายจะถูกฝังหรือถูกเผาไหม้จนหมดสิ้นไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยครับคงเหลือแต่คุณงามความดีที่ได้สร้างสมไว้จะปรากฏอยู่ในดวงใจของคนในครอบครัวญาติมิตรและผู้ที่เคารพนับถือเพียงเท่านั้นครับโอกาสนี้กับผมขออนุญาตท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเพื่อดำเนินการพิธีการพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อเหลาโสดามรรคตามลำดับครับ ลำดับที่หนึ่งครับเจ้าภาพมีจิตเป็นกุศลจะเป็นพิธีมอบเงินเพื่อสาธารณกุศลจำนวนห้ารายการครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพที่บริเวณด้านหน้าฌาปนสถานครับเรียนเชิญครับ ลำดับที่หนึ่งครับวัดวนวาสีครับพร้อมพัดลมสองเครื่องครับเรียนเชิญไวยาวัจกรหรือผู้แทนรับมอบจากทางเจ้าภาพครับ สองโรงเรียนบ้านพ่อครับพร้อมพัดลมสองเครื่องครับ สามศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวนวาสีพร้อมพัดลมสองเครื่องครับ สี่วัดแจ้งครับเรียนเชิญไวยาวัจกรหรือผู้แทนรับมอบจากทางเจ้าภาพครับ และห้าครับศูนย์บริการสาธารณสุขปทุมมาลัยพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องครับ เรียนเชิญเจ้าภาพกลับเข้าประจำที่ครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลและอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนในส่วนของท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ในลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลและผ้าบังสุกุลครับเรียนเชิญผู้ช่วยพิธีกรประจำพิธีจากอาสาสมัครสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีเข้าประจำจุดพิธีขอเรียนเชิญครับ และในลำดับนี้ครับกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงในวันนี้ได้กรุณาให้เกียรติเป็นตัวแทนของทุกท่านได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและผ้าบังสุกุลตามลำดับนะครับ ในนามคณะเจ้าภาพขอกราบขอบคุณในความเมตตาของพระสงฆ์ที่ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้เป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลในครั้งนี้ครับหากพิธีกรเอ่ยชื่อเอ่ยนามตำแหน่งไม่ถูกต้องด้วยการที่ไม่ทราบมาก่อน หรือรู้เท่าไม่ถึงการขออภัยท่านผู้มีเกียรติไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ในลำดับนี้ครับขอเชิญเจ้าภาพและข้าราชการชุดปกติขาวครับได้ตั้งแถวเข้าประจำจุดเพื่อรับกล่องเพลิงพระราชทานในส่วนของท่านผู้มีเกียรติสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ร่วมพิธีทุกท่าน ซึ่งนั่งอยู่ณที่นั่งขณะนี้เมื่อพนักงานได้เชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้ามาขอให้นั่งด้วยอาการสงบนะครับ ท่านประธานท่านผู้ร่วมพิธีที่เคารพครับหีบเพลิงพระราชทานที่เจ้าหน้าที่อัญเชิญประดิษฐานไว้บนฌาปนสถานแล้วนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานสำหรับงานพระราชทานเพลิงของคุณพ่อเหลาโสดามรรค นับเป็นสรรพสิริมงคลสูงสุดแก่ผู้วายชนที่ได้รับ คณะเจ้าภาพรู้สึกเป็นเกียรติที่จะเรียนเชิญนางสาวรังรองโสดามรรคบุตรสาวในนามครอบครัวโสดามรรค เป็นผู้อ่านหมายรับสั่งและอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขอเรียนเชิญครับ
หมายรับสั่งที่ หนึ่งเจ็ดเก้าสองแปด สำนักพระราชวัง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเพลิงศพ นายเหลาโสดามรรค ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ เมรุวัดแจ้ง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา สิบหกนาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายเหลาโสดามรรค เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุวิมล เลขาธิการพระราชวัง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายเหลาโสดามรรค ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายเหลาโสดามรรค ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงสุดยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆ ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระหาพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวโสดามรรค
ลำดับต่อไปจะเป็นการนำเรียนประวัติผู้วายชนครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญเจ้าภาพที่บริเวณด้านหน้าครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ประวัติคุณพ่อเหลาโสดามรรค คุณพ่อเหลาโสดามรรคเกิดที่บ้านเลขที่สามสิบหมู่ที่สี่บ้านพ่อตำบลเป้าอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ด้านการศึกษานั้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนวัดบ้านพ่อ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนตระการพืชผล ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนครูวิทยาลัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนเทพอำนวยวิทยาลัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง จบชั้นเตรียมวิทยาศาสตร์ปีที่หนึ่งจากโรงเรียนเทพอำนวยวิทยาลัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ จบชั้นประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาจากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จบชั้นประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูง จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สอบได้วุฒิครูพิเศษมัธยม และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สำเร็จปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานีครับ คุณพ่อเหลาโสดามรรคได้สมรสกับนางสาวเพชรรัตน์คชพรมครับมีบุตรธิดาด้วยกันสี่คนคือ หนึ่ง นางสาวนันทพัฒน์โสดามรรค สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ตำแหน่งเกษียณอายุราชการครับนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับปัจจุบันเป็นผู้ประนีประนอมและผู้ให้คำปรึกษาในคลินิกจิตสังคมศาลจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้ประนีประนอมคดีเยาวชนและครอบครัวที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้ให้คำปรึกษาในคลินิกจิตสังคมศาลแขวงอุบลราชธานีครับเป็นผู้ทำหน้าที่นักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฉบับที่ ยี่สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ สอง นางชลินรัตน์โสดามักสำเร็จการศึกษาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญครับ สาม นางสาวธาริณีโสดามักสำเร็จการศึกษานิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยกรุงเทพปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวห้องพักเพชรรัตน์เกสต์เฮาส์ครับ สี่ นางสาวรังรองโสดามักสำเร็จการศึกษาสังคมศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่องค์การ ขอไปครับเป็นเจ้าหน้าที่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ เอฟ เอ โอ ครับ ด้านการทำงานของคุณพ่อเหลาโสดามักนั้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ครูโรงเรียนสงเคราะห์ศึกษาอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ครูใหญ่โรงเรียนปุญญสารวิสุทธิวิทยาอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ด้านการรับราชการนั้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ครูจัตวาอันดับพิเศษโรงเรียนบ้านโนนหินแร่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สอบเลื่อนตำแหน่งครูชั้นตรีที่โรงเรียนวัดโนนหินแร่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ย้ายจากครูตรีโรงเรียนวัดบ้านโนนหินแร่ไปดำรงตำแหน่งครูใหญ่ตรี โรงเรียนวัดบ้านพอกตำบลเป้าอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โทโรงเรียนบ้านพอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับดำรงตำแหน่งครูใหญ่ระดับห้าโรงเรียนบ้านพอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อาจารย์ใหญ่ระดับห้าโรงเรียนบ้านพอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อาจารย์ใหญ่ระดับหกโรงเรียนบ้านพอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับอาจารย์ใหญ่ระดับเจ็ดโรงเรียนบ้านพอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์ใหญ่ระดับแปดโรงเรียนบ้านพอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้อำนวยการระดับแปดโรงเรียนบ้านพอก และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับเป็นผู้บริหารโรงเรียน สามสิบสาม ปีอายุราชการ สามสิบเก้า ปีครับ ด้านงานที่ประทับใจนั้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า ได้จะทำผลงานทางวิชาการด้วยตนเองครับเพื่อขอปรับปรุงตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ระดับแปด และได้รับอนุมัติแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ใหญ่ระดับแปดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยไม่มีการแก้ไขผลงานใดๆทั้งสิ้น นับเป็นผู้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับแปดคนเดียวและคนแรกของข้าราชการครูในสังกัดอำเภอตระการพืชผลครับ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ขอปรับปรุงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนและได้รับอนุมัติแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนระดับแปดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นับเป็นงานที่ภาคภูมิใจและประทับใจที่สุด ด้านนิสัยส่วนตัวนั้นคุณพ่อเหลาโสดามรรคครับชอบความถูกต้องยุติธรรมไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนที่ชอบความสนุกสนานครับความร่าเริงแจ่มใส ไม่ชอบการเป็นหนี้ครับ ด้านความเป็นอยู่ก่อนเสียชีวิตนั้นได้อยู่กับภรรยาคู่ชีวิตที่เพชรรัตน์เกสต์เฮาส์ครับเลขที่ เจ็ดทับหนึ่ง ซอยผาแดง แปด ถนนผาแดง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มีบุตรคอยดูแลเอาใจใส่ในด้านความเป็นอยู่ ซึ่งมีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ มีอยู่มีกินตามประสาของคนทั่วไป มีหนาวมีร้อนมีเจ็บ มีป่วยเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ ก่อนตรวจพบมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้ายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับและได้รับการรักษาอย่างสุดความสามารถ และเสียชีวิตอย่างสงบในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับห้อมล้อมไปด้วยภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากและบุตรที่รักของคุณพ่ออย่างสุดหัวใจครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับชีวิตและความตายเป็นของคู่กันที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตายชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกความเกิดความเจ็บความแก่เบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้งถึงการกำหนดแล้วก็ย่อมจะต้องแตกทำลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชนพึงประกอบแต่ความดีเป็นนิจเพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบันและเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้าในสัมปรายภพครับ ในวาระสุดท้ายนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้ร่วมจิตอธิษฐานเพื่ออุทิศส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อเหลาโสดามรรค ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยการยืนไว้อาลัยตามเวลาที่สมควรด้วยความพร้อมเพรียงกันขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณครับ เรียนเชิญเจ้าภาพกลับเข้าประจำที่ครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้ถึงช่วงเวลาที่สำคัญยิ่งของพิธีการแล้วในนามคณะเจ้าภาพของคุณพ่อเหลาโสดามรรค ได้รับเกียรติจากนายณัฐสุวรรณสอนผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงเป็นลำดับถัดไปขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระมหาวีรศักดิ์อาภัสโรเจ้าอาวาสวัดแจ้งประธานสงฆ์เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ บัดนี้ประธานในพิธีได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงแล้วขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นวางดอกไม้จันทน์ เพื่อเป็นการโปรดและหลังจากพระคุณเจ้าขึ้นวางดอกไม้จันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาขึ้นวางดอกไม้จันทน์เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยในวาระสุดท้ายให้กับคุณพ่อเหลาโสดามรรคเป็นลำดับถัดไปขอเรียนเชิญครับ สำหรับพิธีการ พระราชทานเพลิงคุณพ่อเหลาโสดามรรคครับกับผมนามพิธีกรก็ขอยุติบทบาทไว้เพียงเท่านี้นะครับหากการดำเนินการพิธีการขาดตกบกพร่องประการใดขอประทานอภัยท่านผู้มีเกียรติไว้ในโอกาสนี้ด้วย สวัสดีครับ